วันนี้ได้เวลาแยกลูกบุชเบบี้ออกจากกรงนะครับ
I'm having a lot of fun.
สวัสดีทุกคนครับ ผมต๋อง My Home My Zoo ครับ วันนี้ได้เวลาแยกลูกบุชเบบี้ออกจากกรงนะครับ ตอนนี้ จะมีกรงด้านล่างกรงหนึ่งที่มีคุณแม่มีลูกอยู่ อายุน่าจะประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ วันแล้ว ก็ถือโอกาสเนี้ยพาเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปดูกันว่า เจ้าบุชเบบี้ไซส์เด็กๆเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไง ขนาดเนี่ยประมาณเท่าไหร่ ก็คือปกติก่อนจะส่ง ไปเลี้ยงกันต่อเนี่ยก็จะอนุบาลจนอายุประมาณหนึ่งเดือนกับอีกอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนนิดๆประมาณเนี้ยครับ ตอนนี้เราก็จะทำการแยกออกมาเพื่อมาฝึกปรับท้องฝึกกินนมฝึกกินอาหารเองก่อน ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้าหรือใครเนี่ยรับไปเลี้ยงต่อ มาแล้วก็ เดี๋ยวเราเข้าไปพร้อมๆกันเลยครับ อ๋ออย่าลืมนี่ เตรียมตะกร้าเข้าไปใส่ด้วย มา อันนี้ก็เปิดมาเจอก็จะเป็นกรงแรกพอดีแหละครับที่เขามีลูกน้อยอยู่ เราต้องมาดูอีกทีนะว่า ลูกเนี่ยเขาจะอยู่ฝั่ง ซ้ายหรือฝั่งขวา คือปกตินะครับบุชเบบี้เนี่ยเวลาเขาออกลูกอ่ะเขาจะ แยกกันนอนกับตัวผู้ ตัวผู้จะมานอนฝั่งหนึ่งตัวเมียกับลูกจะมาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เราก็มาลุ้นพร้อมกัน เดี๋ยวเราเปิดจาก ฝั่งขวาก่อน คือเขาไม่ได้ไม่ได้นอนที่ประจำทุกวันนะครับ บางวันเขาก็นอนฝั่งขวา บางวันเขาก็จะนอนฝั่งซ้าย ไหนแอบดูสิ ไม่ใช่ฝั่งนี้เป็นตัวผู้ครับ เมื่อกี้กระโดดเข้าไปฝั่งอีกฝั่งละได้ไปอยู่รวมกับตัวเมียแล้วครับ อันนี้เรามาดู ฝั่งซ้ายกัน อ๋อเมื่อกี้ผ่านแวบๆนี่ อันนี้ เป็น หนอนอบแห้ง ผมเอาไว้ให้เป็นขนมเขาเวลาเขาออกมาอย่างเงี้ยครับ เขาจะได้ไม่ไม่ตื่นคนมากเวลาคนมาเปิดมาอะไรดู มาต่อ เดี๋ยวเปิดตะกร้ารอก่อน มาดูอะไรครับ มาดูอะไรครับ อยากรู้เหรอว่ามาทำอะไร หืม เปิดแล้วนะ คุณแม่เขา ทับลูกอยู่ คุณแม่ครับ ขอลูกหน่อยครับ อ่า เจอแล้ว เด็กน้อย มา ไปครับ ไม่ทำอะไรครับ ไม่เป็นไรครับ อ่ะ เดี๋ยววางเขาลงก่อน เขาจะได้ไม่ตื่นมาก ไป ไป อ่ะ เดี๋ยวไปดูในบ้านกันดีกว่าครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในบ้านแล้วนะครับ ก็จะมีส่งเสียงนิดหน่อยเพราะว่าเขาก็จะมีความรู้สึกตื่นบ้างครับ เพิ่งแยกออกมาวันแรก อืม น่ารักไหม นี่ครับ เจ้าบุชเบบี้นี่ก็เป็นสัตว์ อ่า กิน ผลไม้นะ กินทั้งผลไม้แล้วก็โปรตีน กินพวกแมลงตัวเล็กๆบ้างอะไรบ้าง ก็ที่เราให้ ที่เรามาเลี้ยงกันเนี่ย เพื่อให้ง่ายเนี่ย พวกโปรตีนเนี่ย บางบ้านเขาก็จะให้เป็นนม นมนี่ก็เป็น อ่า นมแพะ หรือนมกระป๋อง โรยัลคานิน หรือว่าจะเป็นนม เค เอ็ม อาร์ อะไรเงี้ยครับ แล้วก็เสริมด้วยจิ้งหรีด หรือหนอน ผลไม้หลักๆเนี่ยก็จะเป็นผลไม้รสหวานครับ พวกกล้วย มะม่วงสุกอะไรเงี้ยครับ แต่สำหรับเด็กๆเนี่ยผมก็จะให้เป็น อ่า กล้วยนิ่มๆก่อนกับนม แต่ว่าวันนี้คงจะยังไม่กินหรอก แยกจากแม่วันแรกเราต้อง รอให้เขาหิวอีกสักพักหนึ่ง งั้นเดี๋ยวเราเอาเขาเข้าตู้กบกันครับ ครับ ตอนนี้เราก็เอาน้องมาอนุบาลในตู้กกไว้ก่อนนะครับ เพื่อ อ่า ความนิ่งของอุณหภูมิสำหรับลูกสัตว์เนี่ย คือสำหรับลูกสัตว์เนี่ยอุณหภูมิขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยค่อนข้างอ่อนไหวครับ เราก็จะ อนุบาลเขาไว้ในนี้ก่อน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆครับ พาเพื่อนๆเนี่ยมาเห็นเจ้าลูกบุชเบบี้ตัวน้อยว่าน่ารักแค่ไหน ก็ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ